สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทดลองการเลี้ยงปูนะจ๊ะ ขั้นแรกนะจ๊ะ เราก็จะเอากระบอกปูนอย่างนี้จ้ะ ที่มีก้นฝาทึบนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็จะมาแช่ เราจะมาแช่กาบกล้วยจ้ะ ต้นกล้วย เอาน้ำใส่แช่ไว้คืนนึงนะจ๊ะ เพื่อที่มันจะดูดกลิ่นเนาะจ้ะ ของปูนจ้ะ ออกเนาะ ไว้สักวันหนึ่งกับคืนหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำออกเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำออก เอาต้นกล้วยออกจ้ะ อันนี้สาวบ้านนาก็จะทดลองดูนะจ๊ะเนาะ ว่าบ่อหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำออกก่อนจ้ะ นี่จ้ะ สาวบ้านนาเอาน้ำออกเสร็จเนาะ ก็จะเติมน้ำนิดหน่อยจ้ะ สาวบ้านนาก็ไปเอาปูนาเนาะจ้ะ ไปขุดปูนามาปล่อยเนาะ ก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ดินหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปหาลอนกระเบื้องเนาะจ้ะเนาะ มาให้มันซุกด้วยเนาะ นี่จ้ะ ก็ได้ปูหลายตัวจ้ะ มีตัวแม่ ตัวผู้ ตัวเมียเนาะจ้ะเนาะ ปนกันไปเนาะ จ้ะ แล้วก็ปล่อยปูก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เราก็จะเอากระเบื้องเป็นลอนเนาะจ้ะ ใส่ให้มันสักหน่อยเนาะ เผื่อมันจะได้หลบเนาะ นี่จ้ะ สาวบ้านนาก็เพิ่งหัดทำจ้ะ ไม่รู้จะได้ผลไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ การเลี้ยงปูเนาะ สาวบ้านนาก็จะลองเลี้ยงเล่นๆดูจ้ะ จ้ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า